คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดนครสวรรค์จัดงานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายธนาคมจงติระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการจัดงานวันสตรีสากลเนื่องในวันสตรีสากลจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงานวันสตรีสากลขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนในสังคม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสตรีสากล เสริมสร้างเจตคติของสังคม ให้คำนึงถึงศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นมนุษย์ และส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างหญิงชายเพื่อนำนโยบายยุทธศาสตร์แนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรี และส่งเสริมความเสมอภาคหญิงชายในประเทศไทย ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงจากกลุ่มสตรีต่างๆ มีการสาธิตฝึกอาชีพของกลุ่มสตรี การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกลุ่มสตรีต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยครับ
การและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์พิจารณาคัดเลือกสตรีนักบริหารค่ะ
อำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ อำเภอชุมแสงค่ะ